ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องราวในวันนี้ขอให้ทุกคนกดติดตามช่องของเราไว้ก่อนเพื่อไม่พลาดข้อมูลเหรียญหายากเหรียญมีมูลค่าเพิ่มและเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนการกดติดตามของท่านสำคัญกับเราอย่างมากเพราะจะทำให้ท่านได้รับข้อมูลก่อนใครและช่วยให้ช่องของเราสามารถทำคอนเทนต์ดีๆออกมาได้ต่อเนื่องวันนี้เรามาพบกับเหรียญหนึ่งบาทที่มีความสำคัญยิ่งต่อประวัติศาสตร์กีฬาในภูมิภาคเอเชียและยังเป็นเหรียญที่หลายท่านอาจมีอยู่ในบ้านแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเหรียญนี้คือหนึ่งในเหรียญที่สะท้อนความภาคภูมิใจ ของประเทศไทยในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงและกีฬากำลังก้าวเข้าสู่เวทีสากล เหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ที่ระลึกการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ ห้า ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเทพเป็นหนึ่งในเหรียญที่เก collectors ทุกกลุ่มตามหาด้วยเหตุผลหลายประการไม่ว่าจะเป็นจำนวนผลิตที่ไม่มากความเก่าความหายากในสภาพสวยและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่นับได้ว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของชาติไทย ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ ห้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังพัฒนาเสรัก เศรษฐกิจสังคมและการคมนาคมอย่างต่อเนื่องเป็นยุคที่สังคมไทยเชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่ความก้าวหน้า และความร่วมมือกับนานาประเทศการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมในครั้งนั้นถือเป็นความภาคภูมิใจครั้งยิ่งใหญ่เพราะประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่เจ้าภาพในนามแต่เป็นประเทศที่ได้รับความเชื่อมั่นและการยอมรับจากวงการกีฬาเอเชียในระดับสูงเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้จึงถูกผลิตขึ้นเพื่อระลึกถึงงานสำคัญดังกล่าว โดยออกแบบให้มีความสวยงามเรียบง่ายแต่แฝงความหมายอย่างลึกซึ้งด้านหน้าของเหรียญมีสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์ที่เปรียบเสมือนพับ งอความก้าวหน้าและความหวังโดยมีคำว่า Ever Onward ซึ่งเป็นสโลแกนของเอเชียนเกมหมายถึงการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเหนือสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์นั้นคือข้อความ Fifth Asian Game และด้านล่างคือคำว่า Bangkok หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก การจัดวางที่เรียบแต่หนักแน่นทำให้เหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์ชัดเจนและไม่เหมือนเหรียญใดในยุคนั้นเหรียญนี้ผลิตจากนิกเกิลความแข็งแรงทนทานทำให้หลายเหรียญแม้ผ่านกาลเวลามานานกว่า ห้าสิบแปด ปีก็ยังคงอยู่ในสภาพดีแต่ในขณะเดียวกันก็มีเหรียญจำนวนไม่น้อยที่สูญหายถูกใช้งานจนสึกหรือถูกหลอมไปในช่วงเปลี่ยนยุค สมัยทำให้ในปัจจุบันเหรียญที่ยังคงอยู่ในสภาพสวยเช่นสภาพกริ้งเนื้อคมชัดเจนไม่สึกกลายเป็นสิ่งที่ Collectors ให้ความสนใจอย่างมาก และมักถูกประมูลในราคาที่สูงขึ้นทุกปีหลายท่าน ที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปอาจจำบรรยากาศในยุคนั้นได้ดีไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวผ่านวิทยุโทรทัศน์ขาวดำนักกีฬาที่กำลังได้รับความสนใจจากคนไทยทั้งประเทศ การร่วมเชียร์กีฬาที่ไม่ค่อยคุ้นเคยในเวลานั้นแต่ทุกคนเต็มไปด้วยความภูมิใจเหรียญนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่โลหะหรือเงินตราทั่วไปแต่เป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์เป็นความทรงจำของคนไทยช่วง หนึ่งเป็นมรดกที่สะท้อนความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจของชาติ ในยุคสมัยที่กำลังก้าวสู่ความทันสมัยสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้ยังคงได้รับความนิยมคือความผูกพันเชิงอารมณ์เหรียญนี้ไม่ได้เป็นแค่ของสะสมแต่เป็นของที่เล่าเรื่องได้มันเล่าเรื่องถึงสังคมไทยในยุคที่ทุกคนกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างอนาคตเล่าเรื่องถึงความร่วมมือระหว่างประเทศเล่าเรื่องถึงความภาคภูมิใจที่คนไทยเคยมีร่วมกันเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จึงเปรียบเสมือนตัวแทนของความทรงจำร่วมที่หายากขึ้นทุกวันสำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบห้า หกสิบห้า ปีขึ้นไปเหรียญนี้อาจเตือน ให้คิดถึงวัยเด็กหรือวัยหนุ่มสาวบางคนอาจเคยได้ใช้บางคนอาจจำได้ว่าพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเคยเก็บไว้บางคนอาจเคยเห็นวางในลิ้นชักไม้เก่าๆหรืออยู่ในกระปุกออมสินดินเผาใบเดิมที่ยังเก็บอยู่วันนี้เหรียญเหล่านั้นได้กลับมามีความหมายใหม่เพราะนอกจากความทรงจำแล้วมูลค่าของมันก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตามความต้องการของตลาดของสะสมความน่าสนใจอีกอย่างคือสภาพที่สวยใสไม่สึกลายคมคือสิ่งที่หายากมากในปัจจุบันเพราะเหรียญนี้เคยถูกใช้ในชีวิตประจำวันจริงหมุนเวียนในระบบการเงินจริงผู้ที่สามารถเก็บเหรียญนี้ได้ วอในสภาพเดิมหรือเกือบเดิมได้ถือว่าเป็นผู้มีสมบัติที่ทั้งหายาก และมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาปัจจุบันนักสะสมจากหลายประเทศเริ่มหันมาให้ความสนใจกับเหรียญที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาไม่เพียงเพราะคุณค่าทางประวัติศาสตร์แต่เพราะสัญลักษณ์ของกีฬาคือสิ่งที่โลกยอมรับร่วมกันทำให้เหรียญประเภทนี้มีแนวโน้มราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเหรียญที่มีคุณค่าทางจิตใจและความทรงจำร่วมระดับชาติแบบนี้แม้วันนี้ผู้คนรุ่นใหม่อาจไม่คุ้นเคยกับเหรียญรุ่นเก่า แต่สำหรับผู้ชมในวัย ห้าสิบห้า หกสิบห้า ปีขึ้นไปนี่คือช่วงเวลาที่ดี ที่สุดในการค้นหาความทรงจำเก่าๆผ่านสิ่งของที่จับต้องได้จริงเหรียญเล็กๆที่มีอายุเกือบหกทศวรรษนี้สามารถพาเราย้อนกลับไปสู่วันที่ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ความทันสมัยวันที่ผู้คนมีความหวังและวันที่กีฬาทำให้คนทั้งชาติรวมเป็นหนึ่งเดียวดังนั้นหากท่านยังมีเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเก็บในกระปุกออมสินกล่องไม้เก่าหรืออยู่รวมกับเหรียญรุ่นอื่นๆอย่าเพิ่งมองข้ามเพราะเหรียญนี้กำลังเป็นที่จับตามองของนักสะสมจำนวนมาก ยิ่งถ้าเหรียญอยู่ในสภาพดีมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกตามความหายากและความนิยมใน ตลาดสุดท้ายนี้ก่อนจะจบวิดีโอขอฝากอีกครั้งหากยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราขอเชิญทุกท่านกดติดตามเอาไว้เพื่อให้ท่านได้รับข้อมูลเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญมีมูลค่าเพิ่มและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกมากมายซึ่งเราจะนำเสนอให้ชมอย่างต่อเนื่องและตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือมูลค่าของเหรียญนี้ในปัจจุบันเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก รุ่นเอเชียนเกมนั้นมีราคาที่แตกต่างกันไปตามสภาพ หากสภาพผ่านการใช้งานทั่วไปราคาจะอยู่ในระดับที่นักสะสมมือใหม่สามารถเข้าถึงได้แต่ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพสวย คมลายชัดไม่มีรอยสึกราคาจะสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวและถ้าสภาพกริ้งหรือใกล้เคียงกับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยราคาก็สามารถขึ้นไปได้อีกอย่างต่อเนื่องมูลค่าของมันขยับขึ้นเรื่อยๆทุกปีตามความต้องการของตลาดและจำนวนเหรียญสวยที่เหลือน้อยลงทุกครั้งที่มีการแลกเปลี่ยนดังนั้นหากท่านมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในบ้านอย่าเร่งรีบปล่อยไปตรวจสอบสภาพให้ดีและเก็บรักษาให้ถูกวิธีเพราะเหรียญเล็กๆเหรียญนี้อาจเป็นสมบัติล้ำค่าที่ช่วยเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต